หมักซุงค่ะ อ่า เมื่อเหลียวในอยู่กับอันผู้ปุยนะคะ เมืองปอนนะเจ้า วันในในอยู่เนอเฮิรนไต้อ๋อเป็นเฮิรนไต้หลังเหลวตีเลออยู่แล้วแม่ฮ่องสอนเมื่อเหลียวในนะคะอ๋อตีสมบูรณ์ตีสุดเนาะตียังฮักษาคงสภาพไว้ไรเมินเหมือนแต่เก่าเลยนะเจ้าเฮิรนไต้หลังเหลวตีเลออยู่แล้วแม่ฮ่องสอนเมื่อเหลียวในนะคะอ๋อตีเฮาตีห้องว่าอันสมบูรณ์ตีสุดเนาะตียังฮักษาคงสภาพไว้ไรเมินเหมือนแต่เก่าเลยนะเจ้า เมื่อเหลียวในอันผู้ปุยในในในอยู่เนอเฮิรนในฮู้แต่รู้สึกว่าอากาศในแต่กัดกัดอินเนาะวันในนะเจ้าเต็มขนาดในเมื่อเหลียวใน สิบเอ็ดโมง สิบ สิบเอ็ดโมงแต่แต่กลางวันเตงนะเจ้าแต่กลางวันเตงไอ้ถ้าเป็นตีอื่นในถ้าเป็นเฮิรนอื่นในก็เตไม้อะนะเจ้าแต่ว่าเป็นเฮิรนเฮิรนไต้ในแต่กัดเพราะวังเป็นเบอร์ตองนะเจ้าพอเป็นเบอร์ตองเห็นแล้วก็ความกัดมันในมันแต่ยังมีอยู่หลังจากความชื้นของอันอ่าน้ำนายลงกลางเจ้านะเจ้าเมื่อเราในครูปุยไปขึ้นมาถึงเนื้อเฮิรนเนาะไปขึ้นมาถึงเนื้อเฮิรนแล้วก็แต่มีห่านนะเจ้าห่านตีโยกขึ้นมาเหนือในเหนือในในเปิ้นตีห้องเฮิรนหลงนะเจ้าเฮิรนหลงเนาะก็รวมถึงบริเวณห้องนอนของเฮาจอมนะอ๋อก็ในแต่มีไหนตั้งเหนือแน่นะอ๋อตั้งเหนือในเปิ้นห้องผาต้นลมว่าเจ้าอันในในนะเปิ้นห้องผาต้นลมเปิ้นอันมีเพื่อหางเพื่อที่ว่าเปิ้นเต็มแหม่งลมในปัดเข้าปัดออกบริเวณนอกห้องนอนนะเจ้าป้องกันลมนะเจ้าปกติเฮาในอันหลังคาในตั้งแต่อยู่เลยสี่ปีเนาะได้สังเกตเตียนนะเจ้านั่นเป็นหัวนะตรงนั้นนะเจ้าเป็นหัวเป็นหัวในคือมาจากที่อายุการเจ้างานของอันเบาตองตึงในหมดอายุขอบไปแล้วแล้วก็แฮมอย่างหนึ่งพ้องขอบแฮนกมาซักนะเจ้าแต่ว่าถ้าว่าจองจองอยู่ไล่อยู่มันก็อยู่ไล่แต่ว่าถ้าฝนตกในหยุ่มไล่อ๋อฝนตกในก็เตโฮเนาะฝนตกก็เตโฮอินแหงเสาต้นเร็วตียาวตั้งแต่เตากลางเฮิรนจนถึงเนื้อเฮิรนเลยนะเจ้าเต็มมีพันเล็กไหมหน้าเหหวยนะอ๋อที่เฮาหันเป็นอันเป็นช่องให้เฮานับก่อนนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนับยาวกว่าปุ้นนะเปิ้นห้องไม้ก่อนมันว่าเจ้าไม้ก่อนเนี่ยก็มีความแข็งแรงทนทานก็เฮ็ดจากไม้แรงเหมือนกันเนาะบ่ได้เจ้าไม้ซักแต่มีลวดลายเป็นช่องรับลมกูตีเลยนะเจ้าเพิ่นอ่อนก็แต่มีไม้ก่อนไม้ก่อนในแต่อันเอเฮอเฮิรนหลงอินเฮาเฮ็ดไว้เป็นสองไผ่เนาะเฮาต้วยกวนไผ่หังจะในเนี่ยมันเตล้ำนะเจ้าตั้งแต่กวนไผ่ขึ้นกว่าเนินในอ๋อ ก็ในเฮาก็แต่มีหน้าต่าง หน้าต่างอ่อน หน้าต่างอ่อนที่ในในเอาไว้ส่อง นั่นแหละหน้าต่างอ่อนที่ในในแต่เอาไว้ส่องว่า อันพะเลอมากลางค่ำกลางคืน พัดเข้าออกตั้งในแล้วเย็นสบายเนาะ แต่มีหูเล็กที่ในจอมออก เอาไว้ส่องไอ้อะเอาหวยตาเขาเนี่ยส่องส่องดู ให้ในเมื่อเหลียวในให้เจ้าเป็นตีนอนของแขกนะเนาะแต่มีตีนอนของเผอของมันเนาะ เขาเดี๋ยวฮับอะไรประมาณแปดก่อเดี๋ยวเจ้าชีวิตตีในใน อยู่กับชาวบ้านกินกับชาวบ้านนะเนาะ ค่ะก็เรียกได้ว่านะคะโฮมสเตย์หลังนี้นะคะเอ่อเหลือเป็นหลังสุดท้ายแล้วนะคะที่ยังสามารถอนุรักษ์ความเป็นไทยใหญ่ได้ได้ไว้ได้อย่างดีเลยนะคะอีกสองวันนะคะก็จะอ่าถึงถึงวันที่จะต้องเปลี่ยนหลังคาบ้านแล้วนะคะเพราะว่าหลังจากที่อ่าคลิปต่างๆเนาะไปเก็บใบตองมาก็ดีหรือว่าอ่าการไพตองเสร็จแล้วตรงนั้นนะคะตอนนี้ก็ ก็เริ่มขนทยอยมากันแล้วพันกว่าพันกว่าตับนะคะ เฮือนไตหลังนี้นะคะเป็นเจเนอเรชันที่สี่แล้วนะคะสำหรับครูปุ้ยที่ดูแลต่อจากคุณแม่นะคะแต่ตอนนี้คุณแม่ก็ยังมีชีวิตอยู่แหละแต่ว่าก็ดูแลช่วยๆกันไปนะคะแต่ว่า ด้วย ความที่เราจะสามารถที่จะดูแลเฮือนไตหลังนี้ได้เนี่ยเราก็ต้องมีองค์ความรู้ในด้านต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ อ่า การรักษาหลังคา อ่า ไม้ทุกสิ่งอย่างนะคะเราก็ต้องมีความรู้ที่จะต้องเก็บเกี่ยวความรู้จากภูมิปัญญาจากปราชญ์ชาวบ้านในเรื่องต่างๆที่เราจะต้องทำให้มันสมบูรณ์ที่สุดแล้วก็มีองค์ความรู้ที่พร้อมที่จะดูแลรักษาต่อไปได้นะคะค่ะโฮมสเตย์หลังนี้นะคะ ถูกกล่าวขานว่า ถ้ามานอนเมืองปอนหนึ่งคืนอายุยืนเจ็ดปีไอ้นั่นก็อยากจะให้ทุกคนมาลองดูนะคะว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะคะแต่ว่าตอนนี้ปุ้ยอายุยืนไปแล้วแซงหน้าทุกคนไปแล้วค่ะเพราะว่าอยู่นี่มาตั้งแต่เกิดแล้วนะคะ การดูแลรักษาลำบากหรือเปล่านะคะการดูแลรักษาแน่นอนค่ะว่าย่อมลำบากแน่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยใจด้วยอะไรหลายๆอย่างเนี่ยทำให้ที่อยากจะให้รักษาไว้ก็เพื่อว่าจะสืบทอดวัฒนธรรมของเราเนี่ยออกไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานให้ได้ชมกันนะคะ การรักษานะคะจะค่อนข้างลำบากมากๆนะคะในเรื่องของหนึ่งไม้นะคะสองใบตองนั่นหมายความว่า คนที่มีความรู้ หรือแม้ว่าปราชญ์ชุมชนเนี่ยก็ล้มหายตายจากไป การรักษาเพราะฉะนั้นเนี่ยครูปุ้ยนะคะตัวแทนของคนคนยุคใหม่นะคะ ที่จะรักษาต่อไปเนี่ยก็พยายามที่จะหาข้อมูลนะคะค้นหาวิธีการนะคะที่จะ เข้ามาดูแลรักษาต่อว่าจะต้องมีวิธีการยังไงบ้างที่มันจะให้การดูแลรักษาเนี่ยง่ายแล้วก็ ให้มันเป็น ไปตามวิถีของ ชุมชนเมืองปอนต่อไปนะคะ สำหรับโฮมสเตย์นะคะของเราทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมด แปดหลังนะคะแล้วก็จะมีไกด์ชุมชนนะคะทำกิจกรรมร่วมกับเรานะคะแล้วก็หรือว่าถ้าต้องการกิจกรรมอย่างอื่นเพิ่มเติมที่คุณมาในช่วงเวลาไหนที่มันไม่ใช่กิจกรรมของประเพณีของเราก็สามารถ request เข้ามาได้เราก็จะทำให้นะคะ ในส่วนของเรื่องค่าใช้จ่ายก็จะเป็น สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อหนึ่งท่านนะคะต่อคืนนะคะแล้วก็จะมีฟรีอาหารสองมื้อค่ะอาหารนั้นก็จะเป็นอาหารไทยใหญ่นะคะค่ะ คลิปนี้ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ